ไปดูในส่วนอีกประเด็นหลักหนึ่งครับเรื่องเมื่อวานปรากฏการณ์ของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ตอบรับกับในแง่ของความชัดเจนของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับโดยเฉพาะนำโดยนายกรัฐมนตรีนะฮะที่ชัดเจนแล้วก็มีการโปรดเกล้าตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยนี่ก็ถือว่าน่าสนใจฮะ ฝ่าแนวต้าน 1320 ได้อย่างสบายๆนะเมื่อวานอย่างที่เราพูดคุยกันครับว่า 1323 จุดกว่าๆนะฮะเมื่อวานบวกมาแล้วครับและที่สำคัญเมื่อวานนี้เห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อสุทธินะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปเมื่อวานเนี่ยถ้าดูในตัวเลขตัวโดยรวมนะเราอาจจะได้เห็นว่าต่างชาติขายสุทธิ 10,000 ล้านบาทนะฮะอันนี้อาจจะเป็นรวมๆแต่ว่าข้อที่จริงแล้วคือเมื่อวานมันมีรายการบิ๊กล็อตอยู่รายการหนึ่งอย่างที่เรารายงานในรายการนี้ไปเรื่องของกรณีของผู้ถือหุ้นใหญ่ของปูนกลางหรือว่า
ค่ะ
SCCC นะฮะเมื่อวานก็มีการ ขายหุ้นออกไปนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นนักทุนต่างชาตินะฮะก็เลยทำให้สัดส่วนของตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก 12,000 ล้านบาทแต่พอหักกบลบหนี้นะฮะกับหักตัวนี้ออกไปปุ๊บปรากฏว่าต่างชาติเมื่อวานกลายเป็นซื้อสุทธินะครับคุณวาคุณยานันท์
อืม
1,690 ล้านบาท
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่ซื้อสุทธิมากสุดในรอบ เกือบ3 เดือนเลยนะในช่วงที่ผ่านมาปกติต่างชาติเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อหนักขนาดนี้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเมื่อวานก็แน่นอนแล้วครับว่าเป็นผลพวงมาจากเรื่องของความชัดเจนเรื่องของตัวนโยบายแล้วก็การเปลี่ยนผ่านเนี่ยคือเอาง่ายคือสุญญากาศหรือว่า dead air ของรัฐบาลเนี่ยมันสั้นนะฮะก็เลยทำให้ความมั่นใจมันกลับมานั่นเองนะครับ
Dead air สั้น แล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาล
อ่า
อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครอิดออดนะรอบนี้แถมได้เสียงมาเพิ่มด้วยจากฝั่งของไทยสร้างไทย
ก็บอกว่ามี plus ก็ไม่มีแถมเข้ามาใช่ไหมมีบวกเข้ามาด้วยนะครับ
คือพรรคร่วมเนี่ยยังอยู่กันเหนียวแน่นและมี plus นะมี plus six
ใช่
ไม่ใช่ plus one นะ
plus
plus six
plus ซิก็มานะครับ
มาจากฝั่งของไทยสร้างไทย
อ่า
อ้าว
ครับ
ก็ มันเป็น sentiment เชิงบวกแหละปฏิเสธไม่ได้
อ่านะครับ
นะฮะคือมองการเมืองเนี่ย ต้องบอกว่าเกือบ20 ปีแล้วนะ
อือหือ
ค่ะ
ที่ผมว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใคร
ครับ
มันอาจจะไม่ได้มีผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศสักเท่าไหร่
อือหืออือหือ
อืม
ด้วยโครงสร้างด้วยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมานะมันก็ทำให้ภาพที่ออกมามันเป็นเช่นนั้น
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
นะแต่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องดูว่าการจัดตั้งรัฐบาลหนึ่งคือราบรื่นไหม
อืม
อืม
สองได้รับแรงสนับสนุน จากทุกภาคส่วนหรือไม่
อือหือ
อืม
ทุกภาคส่วนนี้มีอะไรบ้างก็ไปจินตนาการเอาเองนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหลักๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ฉะนั้น
อือหือ
ถ้าดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ว่า dead air เนี่ยมันมีอยู่แค่2วัน
อือหืออืม
คุณเศรษฐาพ้นตำแหน่ง
ครับ
14 สิงหาคมถูกไหม
ค่ะ
อ่าใช่
16 สิงหาคม
ครับ
เราได้นายกเลย
อ่าใช่ไหนนึกเลย
อืม
ไอ้ความรวดเร็วตรงนี้มันก็เป็นตัวสะท้อนว่าองค์ประกอบต่างๆมันเข้ามาครบแล้วนะ
ครับ อืม
ในการที่จะบอกว่าเป็นรัฐบาลที่
ครับ
เกิดขึ้นมาได้ อย่างราบรื่น
ครับ
ไม่สะดุดติดขัด
อืมอืม
ตรงนี้ผมว่ามันเป็น keyword แล้วก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่ทำให้ sentiment ตอนนี้มันก็ดูดีไปเสียทั้งหมด
อืมอืม
นะฮะเดี๋ยวรอเนี่ยที่กำลังจะ kick in เข้ามาเช่นเรื่องของวายุภักษ์
อ่า
เรื่องของไทย ESG Fund
ใช่
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูว่าไอ้ตัว Digital Wallet เนี่ยมันจะกลายสภาพหรือมันจะมีการแปลงโฉม
อือฮึ อือฮึ
มาในรูปแบบไหน
อ่า
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนฮะการกระตุ้นนี่มันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็คงจะต้องมาชั่งน้ำหนักกันว่าไอ้ขากระตุ้นก็กระตุ้นไปแต่มันจะส่งผลกระทบที่เรียกว่า consequence เนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะฮะมาเป็นภาระต่องบประมาณ
อือฮึ
นะฮะมาเป็นภาระต่อผู้เสียภาษีเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเพราะถ้าฝั่งที่เป็นภาระมันมากกว่าไอ้ที่กระตุ้นไปเนี่ยนะฮะ
อ่า <clears throat> ครับ
บวกลบคูณหาร
อือฮึ
หลงโจ้งออกมาแล้วมันกลายเป็นได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และด้วยกระแสข่าวก็ต้องเรียกว่าเป็นกระแสเนื่องจากยังไม่มีใครออกมายืนยันในเรื่องนี้นะครับด้วยกระแสข่าวที่ออกมาว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการแจกเงิน
ค่ะ
นะเมื่อวานผมคุยกับพี่สุประชัยไว้
ครับ
ว่างั้นจากดิจิตอลมาเป็นแบบแอนะล็อกไหม
อืม
อืม
ก็ไหนๆมันดิจิตอลแบบไม่จริงอยู่แล้วมันดิจิตอลเก๊อะ
อาๆๆๆ
ดิจิตอลแบบไม่มีบล็อกเชนของตัวเองเงี้ย
อาๆๆ
ดิจิตอลแบบจะไปทำเป็น open loop เงี้ย
ครับอือฮึ
ค่ะ
ไม่เรียกว่าดิจิตอลเก๊ก็ไม่รู้จะเรียกอย่างไร
อาๆครับ
ด้วยความเคารพจริงๆนะก็ไหนๆก็ไหนๆก็เอามันมาทำเป็นอนาล็อกไหมก็ไม่ได้เสียหายแ
อืม อือฮึ
อืม
ต่สำคัญผมว่า มันคงต้องมาตั้งคำถามกัน
ครับ
ว่ามันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่ต้องแจกให้มันครอบคลุม
อืม
50 ล้านคน
อาๆๆๆครับ
ถูกไหม
ค่ะ
เรามุ่งเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางดีไหม
อืม
มุ่งเน้นไปในส่วนที่จะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของภาระหนี้สินดีไหม
ค่ะ
อืมๆๆครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันน่าจะ ถูกหยิบจับไปถกนะเป็นประเด็นหลัก
อาๆๆ
นะฮะว่าจะแจกกันอย่างไรแจกกันท่าไหนแจกกันเท่าไหร่
อืมๆๆ
ถึงจะพอดีถึงจะเหมาะสม
นะอันนี้ในส่วนของนโยบายเดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าจากประเด็นเรื่องของภาวะเนี่ยเมื่อวานก็มีความเห็นจากอย่างโบรกเกอร์น่าสนใจเหมือนกันนะครับอย่างกรณีของ บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดหรือว่า CGSI นะครับก็มีการระบุถึงกรณีของการได้นายกรัฐมนตรีใหม่เข้ามาเนี่ยก็มองว่าแน่นอนนะครับว่าเป็นไปตามความคาดหมายโดยมองเป็นเชิงบวกนะต่อความรวดเร็วในการยุติสุญญากาศทางการเมืองของสภาและก็คาดว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยที่ประกอบด้วยพรรคร่วมเดิมเนี่ยจะกลับมาเริ่มงานได้ภายใน 2-3 สัปดาห์นะครับ ช่วยลดความกังวลต่อนักลงทุนนะฮะเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองโดยเฉพาะหากรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย น่าจะยังคงมาตรการเรื่องของประชานิยมหรือว่าเรื่องของนโยบายเดิมนะที่มีการแถลงต่อ รัฐบาลในรัฐบาลชุดก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นนโยบายหลักโดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเนื่องจากว่าเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยนะฮะแน่นอนแล้วครับว่ามีการสานต่อแน่อันนี้ในมุมมองของ CGSI แต่ว่ารูปแบบจะเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ
ก็ดูจะสอดคล้องนะคะกับทางมุมมองบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยก็บอกว่าแบบนี้บอกว่าภายหลังจากที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยก็คาดหวังนะคะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าต่อเนื่องและก็มองว่าเป็นเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยด้วยโดยเห็นแรงหนุนจากการเมืองที่ค่อยๆคลี่คลายเศรษฐกิจแล้วก็กำไรบริษัทจดทะเบียนไทยที่ฟื้นตัวก็คาดการกรอบดัชนีไว้นะคะ 1,293 ถึง 1,330 จุดค่ะส่วนถ้ามาดูในแง่มุมของการเดินหน้านโยบายต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะหลังจาก GDP ไทยเติบโตต่ำมาเป็นเวลานานขณะที่นโยบายเรือธงหลักของพรรคเพื่อไทยอย่างโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยนั่นนายกเองบอกว่าจะไม่ล้มเลิกอย่างไรก็ตามก็อย่างที่พูดคุยกันนะคะว่าเราคงจะต้องติดตามว่าเงื่อนไขเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดหรือไม่แต่ถ้ามาดูตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมมาจนถึงปัจจุบันค่ะคุณเทิดศักดิ์เองบอกว่าต่างชาติเนี่ยเป็นคนที่ซื้อสุทธิหุ้นไทยมากที่สุดนั่นแสดงให้เห็นว่าช่วงการเมืองร้อนแรงเนี่ยต่างชาติก็ค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมเหมือนกันส่วนสัปดาห์นี้นะคะก็คาดหวังว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างทางคุณเทิดศักดิ์ก็แนะนำนะคะสะสมหุ้นเป้าหมายของฟันโฟค่ะมี2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงค่ะก็แนะนำ PTT AOT นะคะ Advance PTTEP Gulf BDMS KBank และก็ InTouch ค่ะส่วนอีกกลุ่มค่ะจะเป็นกลุ่มของหุ้นพื้นฐานที่ราคาเนี่ยย่อตัวลงมาลึกแต่ว่าหวังให้มี rebound ก็แนะนำ PTTGC นะคะลดลงมาสัก 38% จากต้นปี LH ค่ะลดลง 36% จากต้นปี SCGP ค่ะลดลงมาประมาณ 36% จากต้นปี CRC ก็ลดลงประมาณสัก 35% IVL นะคะลดลง 35% SCC ลดลง 33% ERW ลดลง 33% แล้วก็บริกิมลดลงประมาณสัก 38% ค่ะ
นะครับก็ดูเหมือนเป็นของเอเชียพลัสนี่เขาแนะเป็น2ธีมนะธีมที่หุ้นพื้นฐานขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงอันนี้ก็ว่าไปและอีกธีมหนึ่งก็เป็นธีมที่ราคานี้ย่อลงมาลึกนะโดยเฉลี่ยเนี่ยเกิน 30% เลยนะอันนี้ก็ดูแล้วมันทำให้ gap หรือว่าส่วนต่างเนี่ยมันถ่างกว้างมากขึ้นนะฮะและการ rebound เนี่ยมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับนะ
ทีนี้ก็สืบเนื่องจากประเด็นที่เมื่อวานนำเสนอกันไป แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีกระแสข่าวใช่ไหมว่าเขาจะปรับรูปโฉมของ Digital Wallet มาเป็น รูปแบบอื่น
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีความเป็น free cash ที่มากขึ้น เพราะถ้า Digital Wallet เนี่ยคุณอริยนันท์ก็จะเอาไปใช้ได้ตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์กำหนดเพียงเท่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันมาในรูปแบบอื่นแล้วมันมีความเป็น free cash หรือต้องบอกเป็น
อืม
cash ที่มันมี freedom มากขึ้นเนี่ย
อืม
มีอิสระใช่ไหมในการจะถูกใช้เนี่ย
อ่า ครับ
ก็แน่นอนฮะด้วยตัวเลข
อืม
หนี้สาธารณะ
อื ม
นะที่มันสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญกอบกับคุณภาพหนี้ นะฮะทั้งระบบเนี่ยที่ก็ดูแล้วมันมีคุณภาพที่ต่ำลง
อือหือ
นะฮะการได้เงินเข้ามากระตุ้นตรงนี้ถามว่าเอาไปใช้หนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะผิดนะ
อืม
มันเป็นการปลดเปลื้อง
ครับ
ภาระของชีวิต
อ่าใช่
มันก็ทำให้หายใจหายคอได้สะดวกได้คล่องตัวมากขึ้น
อือหือ
แน่นอนฮะหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอบรับชัดเจนเมื่อวานวิ่งกันคึกคักเลย
อือหือ
นั่นคือ
กลุ่ม Finance ค่ะ
อืม
เพราะว่าก็มีการประเมินกันนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่ราคากลุ่ม Finance ยกขึ้นทั้งแผงเลยก็เป็นแรงเก็งกำไรเข้ามาจากนักลงทุนละค่ะจากความคาดหวังเรื่องของนโยบายภาครัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางก่อนซึ่งหุ้นกลุ่ม Finance นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ในส่วนของ Tisco เนี่ยก็แนะนำไว้หลายหุ้นมีทั้ง MTC ค่ะราคาเป้าหมาย 50 บาทจากสินเชื่อที่เติบโตดีแล้วก็ยังดูแล้วมีการบริหารสินทรัพย์ที่ทำได้ดีอยู่ด้วย BAM นะคะราคาเป้าหมาย 88 บาท แล้วก็ AEONTS ค่ะราคาเป้าหมาย 162 บาท เนื่องจากว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังตามภาคการเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวดีขึ้นค่ะ
อืมนะครับแหมอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะกลุ่มหนึ่งที่หมายว่าเมื่อวานร้อนแรงนะเดี๋ยวเราดูนะครับว่า
อืม
อันเนี้ยคือเป็นการตอบรับในเชิงของการเก็งกำไรเดี๋ยวดูนะครับว่าทางปัจจัยพื้นฐานถ้าออกมาอย่างที่คุณพาหรือว่าเรามีการประเมินกันนะครับว่าหากว่าเป็นการจ่ายเป็นเงินสดจริงๆในกลุ่มเปราะบางจริง
อืม
กลุ่มนี้จะได้รับในแง่ของ ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอาจจะได้เห็นนะแจกไตรมาส 4ใช่ไหมอาจจะได้เห็นไตรมาส 4เลยก็เป็นไปได้
ค่ะ
สำหรับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามานะครับ
อ่ะอันนี้ก็เคียงข่าวไปก็แล้วกัน
ครับ
ถามพี่สุประชัยถามคุณอริยนันท์เนี่ย
ครับ
คือการแจกเงินกันนี่ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมแจกเงินคือเติมเงินในกระเป๋าให้กับคนผู้คนในระบบเศรษฐกิจถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่า ไอการจะช่วยเหลือด้วยการแจกเนี่ยมันทำวิธีอื่นที่นอกเหนือจากการแจกได้ไหม ที่จะเป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบ
อืม
ที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมันทำอย่างอื่นได้อีกไหมที่ไม่ใช่การแจกแบบแจกอ่ะ
อืมอืมไม่ได้แจกเป็นเงินสดเนี่ยนะ
มันทำวิธีไหนได้อีกไหม
ถ้าดูเนี่ยอาจจะเป็นคูปองไหม ซื้อสินค้า
คูปองซื้อสินค้า
เหมือนเมื่อก่อนมันก็เราจะมี คูปองของพลังงานเมื่อก่อนก็เคยมีซื้อสินค้า
ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
อะไรประมาณนั้น
ช่วงน้ำท่วมปี54
ใช่ใช่อย่างนั้นไหม
อืม
ใช่ไหม
อ่า
ใช่
ย้อนกลับไปสมัย Great Depression ของสหรัฐอเมริกามีการแจก Food Stamp
อืม
อืม
เอาไปแลกอาหาร
อ่าครับ
ค่ะ
แต่มันก็แจกอยู่ดีไง
เออก็แจกเออนั่นน่ะสิ
ถ้าไม่แจกล่ะคำถามผมคือถ้าไม่แจกมันทำวิธีไหนได้ไหม
อ่า
ที่จะเป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบ
อ่า ถ้าไม่แจกเป็นอัดฉีดเข้าระบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของอันอัดฉีดทางอ้อมไหมคือการลดดอกเบี้ยไอ้ขอไว้ลดภาษี
เช่น
ใส่
ถูกไง
เออลดภาษีได้ไหม
ค่ะ
ก็ถูกไง
เออเออ
คิดเป็นสมการ
ครับ
คือจะเพิ่มเงินให้คนในกระเป๋าอ่ะ
อือหือ
มันก็ทำได้สองทางหนึ่งคือเติมเงินให้เขา
ครับ อ่
อืม
กับสองลดการเอาเงินจากเขา
า อ๋อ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 ลดการเอาเงินใช่
อืม
เงินในกระเป๋ามันก็เพิ่มแล้วไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
ทีนี้บอกว่าอ่ะไอ้ครั้นจะไปลดภาษีตรงๆก็คงไม่ใช่มันอาจจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเพื่อให้มันเกิด
อือฮึ
เรียกว่า วงสมทบ
อือฮึ
หรือต้องเรียกว่าเป็น การวาง
อือฮึ
layer
อือฮึ
ของการกระตุ้นให้มันมีมากกว่า1 layer
อืม
ให้มันมีหลายทบ
อ่า อ่
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
า ครับ
ลดภาษีเงินได้นิติบุคคล
อืม
แลกกับการขึ้นค่าแรง
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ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 
ถูกไหม
ครับ
คือไอ้ขึ้นค่าแรงเนี่ยมันก็เป็นรายจ่ายเพิ่มเติมของบริษัทห้างร้านอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
อันนั้นภาษีมันก็จะลดลงแล้วกำไรมันจะลดถูกไหมฮะแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขที่มัน
อ่าครับ
เรียกว่าเย้ายวน
อือฮึ
แล้วก็ชักชวน
อือฮึ
ให้บริษัทห้างร้านเนี่ยเขาใช่ไหมสมัครสมานสามัคคีประสานเสียง
ครับ
เรียกว่าอะไรนะ ตบเท้ามา
อือฮึ
รับกับนโยบายตรงนี้
อือฮึ
นะฮะด้วยความยินดีเช่นว่าอ่ะถ้าคุณขึ้นค่าแรงได้เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็มาเคลมได้
อือฮึอืม
อืม
ว่าได้มีการขึ้นค่าแรง
ครับ
ไปเท่านั้นเท่านี้แล้วนะงั้นก็จะได้
อือฮึ
เรทภาษี ที่มันพิเศษขึ้นมา
อ๋อ อ่าซึ่งก็แต่ละบริษัทก็แตกต่างกันไป
อืม
ถูก
ตามที่คุณขึ้นให้กับลูกน้องหรือพนักงาน ขึ้นเงินเดือน
ผมว่าแบบนี้มันก็ทำได้นะ
อ่
อืม
คือที่เป็นแรงงานหรือพนักงานของบริษัทห้างร้านก็มีทรัพย์ในกระเป๋ามากขึ้น
า
ค่ะ
ครับ
จากค่าแรงที่มันสูงขึ้น
อือฮึ
ได้มาจากไหนก็ได้มาจากการที่บริษัทจ่ายให้มากขึ้นแต่บริษัทเองก็ได้รับการอุดหนุนจากรัฐ
อือฮึ
เรื่องของภาษีใช่ไหมค่าใช้จ่ายด้านภาษีก็ลดลง
อืม อ่า ครับ
อืม
ก็เอาเงินตรงนั้นไปชดเชยแทน
อ๋อมันก็เป็นวงแหวนวงเวียนวงแหวนของเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะคนที่ได้เงินเดือนได้เยอะขึ้นจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้น
มากขึ้น
แต่ยังไงรัฐก็ต้องเสียอยู่แล้วไงงานนี้
อ่ารัฐก็ได้คืนจากแวตไง
อืม
ถ้ามีคนใช้จ่ายก็ขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกแต่เนี่ยมันจะเป็นกลไกของมันโดยที่เราไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเลยไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
ถ้าไปแทรกแซงเช่นอยู่ๆเอาเงินไปเติมให้
อ่า ครับ
อ่ะเดี๋ยววันหน้าลำบากอีกเอาเงินไปเติมให้
ครับ อือฮึ
ผ่านไปอีกไม่กี่ปีเอาลำบากอีกเอาเงินไปเติมให้
อืม
ใช่ไหมหรือใครแม่งจะหาเสียงทีนึงก็เอาเงินไปเติมให้
เออ เออเออมันถมไม่เต็มสักทีอะ <laughs> มันถมแล้ว
ผมว่าทำว่าเป็น
มันไม่ยั่งยืนมัน
ถมอีก
กลไก
ไม่ยั่งยืน
มันไม่ยั่งยืน
เออ
ถูกต้อง
เออเออนะครับ
ผมว่าเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่แจกได้เหมือนกัน
อืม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 เออเออนะครับ
ใช่ไหม ว่ากันไป
ครับ
ด้วยความเคารพ
อืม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 
พูดถึงเรื่องของหนี้สิน
ครับ
คือเจ้าหนี้เนี่ยถ้าได้รับหลักประกัน
อือฮึ
ที่มากขึ้น
ครับ
ก็ happy ใช่ไหม
ค่ะ
แฮปปี้แฮปปี้
happy ไหม
happy ค่ะ
แฮปปี้ครับ
สมมติบอกคุณอริยนเป็นเจ้าหนี้อยู่เนี่ยแล้วเขายังลูกหนี้ยังไม่ได้ทำการจ่ายหนี้แต่บอกอ่ะ มีทรัพย์สมบัติเพิ่มเอามาใช้เป็นหลักประกัน
อืม อืม
happy ไหมได้หลักประกันเพิ่ม
happy ค่ะ
อุ่นใจใช่ไหม
อุ่นใจเลย
<laughs>
ฉะนั้นถ้าบอกโอเคอาจจะไม่ได้มีหลักประกันที่เป็นจำนวนชิ้นเพิ่มขึ้นมาแต่บอ
ฮะ
อืม
กว่าเอาหลักประกันที่มันมีมูลค่าสูงขึ้น
อืมอืม
อ๋อ อุ่นใจขึ้นมาอีก
อุ่นใจใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องของหนี้สิน
ครับ
กับเรื่องของการเมือง
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้น
เออ
ฉันใดก็ฉันนั้นนะ
เออเออ
หนี้สินหากเจ้าหนี้ได้หลักประกันเพิ่มหรือได้รับหลักประกันที่มีมูลค่าสูงขึ้น
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ก็ happy
อืมอืมอืม
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็ satisfy
ครับ
satisfy คือพึงพอใจ
อ่าอ่าอ่า
นะ อย่างที่บอกฉันใดก็ฉันนั้นการเมือง
ครับ อ่าฮะ
ถ้าผู้มีอำนาจ
ครับ
เขามีหลักประกันอะไร ที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นเขาก็
อ่า
happy
อ่า
แล้วมันก็ happy กันทุกฝ่าย โอเคไหม
ค่ะ
ไอ้หลักประกันการเมืองนี่คืออะไรเนี่ย
อย่าซักผมอ้อมมาขนาดนี้แล้วยังจะมาดึง กลับเข้าไป
ดิฉันก็อุตส่าห์เงียบแล้วนะคะคุณสุภชัยคะ
นะ ฉันใดก็ฉันนั้น
เออ เออเออนะครับ
แล้วมันจะไม่ราบรื่น
อืม
ได้อย่างไร โอเค
ครับ เออนะ
การเมืองโดยทั่วๆไปนะ
ครับโดยทั่วไป
หนี้สินโดยทั่วไปการเมืองโดยทั่วไป
ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะอ่าฮะ
โอเค
ครับ